เอาเลยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วในเกม Black Desert ออนไลน์นะครับผม หลังจากหายไปนานนะฮะเนื่องจากว่าติดธุระสำคัญภารกิจหนักอึ้ง นั่นก็คือ การสอบ final นั่นเองนะฮะ จะตายนะสอบ final แบบ อืม นะใครที่เรียนอยู่ก็น่าจะรู้ดีนะว่า เออรวมถึงคนที่เรียนจบไปแล้วด้วยนะ น่ารู้ดีครับว่าสอบ final นี่มันแบบเอามีดมาฆ่ากูเถอะใน Black Desert เนี่ยมันมีระบบหลายแบบนะ วันนี้ก็มาคุยเรื่องอันนี้กันดีกว่า การเปิดเส้นทางค้าขาย หรือที่เขาเรียกกันว่าการเชื่อม node นะ node ที่ชอบเปิดเดี่ยวไมโครโฟนนะนั่นมัน node มาเริ่มทำความรู้จักกับ node กันก่อนดีกว่าว่า node คืออะไร มีกี่ประเภท อะไรอย่างนี้นะ ขึ้นมาก่อนแป๊บ เอาละอย่างแรกเลยนะ node ก็อย่างที่บอกไปว่า node ก็คือ ไอ้เส้นทางค้าขายครับ ถ้า เราเชื่อมเนี่ย เนี่ยดูนะ มันจะเป็นจุดจุดวงกลมๆเนี่ย เนี่ยครับ นี่เขาเรียกว่า node ถ้าเชื่อมจุดไปจุดไหนเนี่ย ตรงที่เราเปิด node ไว้อะ มันจะเพิ่มอัตราการ drop ของอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ของที่เราได้มาจาก node เนี่ย จะเอาไปขายได้กับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Trade Manager นะ เดี๋ยววิ่งไปให้ดูดีกว่า Trade Manager ตรงนี้ครับ มุมด้านบนเนี่ย ถ้าต้องการไปตรง เอ็น พี ซี ตัวไหนเนี่ย สามารถกดจากตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็กดคลิกขวา มันจะ auto run ไปให้ฮะ อ้าว เฮ้ย ให้ไป trade ไม่ใช่มา node อ้าว Trade Manager อยู่นี้นี่หว่า แป๊บ อ่าเนี่ย
이 악몽
ตัวที่เป็น Trade Manager เนี่ยจะมี
언제까지 계속될까요?
ปุ่มว่า Trade อยู่นะ อ้าว ยังเข้าไม่ได้ เนื่องจาก login ไม่ถึงสิบนาที คือ อย่างเงี้ย สมมติของชิ้นเนี้ยครับ ผมไปเอามาจาก มัน drop มาจาก node แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย เนี่ย แถวๆนี้ ซึ่งผมยังเปิดไปไม่ถึงฮะ สามารถดูได้ว่าเปิดไปถึงไหนแล้ว มันจะขึ้นเป็นเส้นสีส้มๆเนี่ย แล้วก็เป็นวงส้มๆอย่างนี้ นี่คือเปิดแล้ว ถ้าเปิดไปไม่ถึงเนี่ย แล้วคุณนำมาขายอะ ราคาเนี่ย จากราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อย มันจะขายได้อยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจริงฮะ หรือก็คือ กำไรหายอะ หดหายไปเลย และการเปิดโหนดเนี่ยมันจะเชื่อมไปกับ ไออาชีพอาชีพนึงนะไม่ไม่เชิงอาชีพแบบนั้นหรอกเหมือนกับการทำเงินมากกว่า ตอนนี้นะมาถึง ท่าไม่ใช่ท่าเมืองเมืองเมืองนึงแล้วชื่อว่าเมืองเฮเดียวนะ มีเมืองนี้ผมได้ทำการแพ็คต้นทานตะวันขายฮะ ซึ่งการแพ็คต้นแพ็คแพ็ค ซึ่งการจะแพ็คต้นทานตะวันขายได้เนี่ยต้องต้องปลูกต้นทานตะวัน ใช่ถ้าไม่ปลูกต้นทานตะวันจะสร้างต้นทานตะวันขายยังไงล่ะเออ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่เอาไว้ปลูกต้นทานตะวันนะ อ่ะอยู่นี้นี่หว่า เนี่ยอยู่ตรงนี้ ผมเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องหาหาที่ในการตั้งนิดนึง ตอนนี้ผมเก็บไปหมดละเนี่ยมันจะเป็นที่ว่างๆอย่างเงี้ยฮะ เวลาจะสร้างเนี่ยก็กด เข้ามาที่โหมดติดตั้งพืชพันธุ์ เนี่ยแล้วมันจะมี ขึ้นดอกไม้มาตรงเนี้ยครับพวกเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ย แล้วก็ปักปักชำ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 ไป แล้วก็ต้องดูแลมันด้วยมีน้ำต้องดูด้วยครับว่าสภาพอากาศไม่ใช่เนี่ยถ้าเป็นสีฟ้าๆเนี่ยคือความชื้นในดิน ถ้าความชื้นเยอะไปเนี่ยต้นไม้ก็อาจจะเน่าได้อย่างเช่น เนี่ยถ้าเป็นเข้มๆอย่างเงี้ยครับต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยแต่ละแบบมันจะ มีสภาพที่เหมาะสมกับมันอยู่ซึ่งก็ต้องไปลองลองดูเองฮะ เนี่ยที่หลักๆที่ต้องดูก็จะมี ความชื้น ไม่ใช่ความชื้นระดับน้ำ อุณหภูมิ งานนี้จะเป็นอุณหภูมิ ความชื้น อะไรพวกนี้แหละครับ แล้วตอนระหว่าง ปลูกเนี่ยก็ต้องมาถอนวัชพืชต้องมากำจัดแมลงอะไรพวกนี้แหละไม่งั้นพวกต้นไม้เนี่ยอาจจะเน่าเสียได้นะ เดี๋ยวกลับไปในเมืองกันดีกว่า คือการจะทำ trade run เนี่ยต้องใช้ค่าในการเปิดพื้นที่ค้าขายนิดนึงฮะไม่งั้นเอาไปขายไกลๆมันก็ได้ไม่คุ้มอยู่ดีอะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะ เอา แพ็คดอกทานตะวันที่ผมทำไว้นะเนี่ยครับ นี่ เป็นลังไม้ใส่ดอกทานตะวันนะกำลังจะเอาไปขายอยู่ซึ่งสามารถทำได้จากการสร้าง สร้างบ้าน มุมบนตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้เลือก รูปแบบว่าแต่ละ บ้านแต่ละหลังเนี่ย สามารถสร้างเป็นอะไรได้บ้าง อย่างเช่นจะสร้างแบบ กล่องลังขนต้นไม้แบบของพี่ของผมเพื่อน <laughs> ทุยของผมเนี่ยให้เลือกที่ อันนี้หรือเปล่าเออ Cropwork Cropwork Branch นะครับ เนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่เราต้องใช้ ค่า contribution ในการสร้าง เนี่ย นะครับ พอสร้างเสร็จแล้วมันจะ มีหน้าต่างให้เลือกขึ้นมาอย่างนี้ ให้เลือก Manage Craft ถ้าเลือกลงไปนะที่เรามีส่วนผสมครบ นั่นก็คือเนี่ย เป็นต้นทานตะวันกับ Blackstone Powder นะ อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องมีเนี่ยคือ คนงาน ซึ่งคนงานจะหาได้นะ หาได้จากพวก Workforce ใช่ไหม <laughs> เขาเรียกว่า Workforce ป่ะ อ่า อยู่ไหนละ เนี่ยอยู่ตรง Worker ไม่ใช่ Workforce ไปตรง Worker ครับ แล้วก็จ้างแรงงานต่างด้าวมาใช้ได้ ซึ่งก็เนี่ยกดเข้าไปในบ้าน กดสร้างครับ กด Manage Crafting กดตรงสิ่งที่เราจะสร้างฮะ ส่วนตรง Change เนี่ย เนี่ยตรง Change เนี่ย จะใช้ในการเปลี่ยนปริมาณที่จะสร้าง อย่างเช่นกดไป แล้วก็เลือก อย่างผมนะ ผมเลือกเต็มไปเลย ก็คือ มันจะสร้างทีเดียวเลย เจ็ดครั้ง ไม่ต้องมากดซ้ำ ซ้ำไปซ้ำมา เพราะถ้าไม่กดอย่างนี้เนี่ย มันจะสร้างให้คุณทีละอัน ทีละอัน ทีละอัน ตอนแรกผมสร้างทีละอันเนี่ย เป็นชาติกว่าจะเสร็จ แล้วกดไปแล้วก็รอมันสร้าง เวลาตรงนี้เนี่ยคือต่อหนึ่งชิ้นนะครับ ไม่ใช่ต่อเจ็ดชิ้น ต่อชิ้นหนึ่งสี่สิบสองนาทีได้ นะมา แพ็คของขายกันดีกว่า อย่างแรกคือคุณต้องไปเอา อย่าเรียกคุณเลยเนาะ เรียกเพื่อนๆดีกว่า เพื่อนๆต้องไปเอา ไอ้รังทานตะวันเนี่ย จาก คลังเก็บของก่อนครับ เนี่ยวิ่งไปกัน เมืองนี้เนี่ยจะมาได้มาเป็นเมืองที่สองนะ หลังจากเริ่มเล่น ซึ่งถ้าคนที่เล่นไปสักนิดนึงแล้วอ่ะ ก็น่าจะผ่านเมืองนี้แล้วแหละ อีกอย่างนึงคือ ผมแนะนำให้ทำ quest ของเมืองไปเรื่อยๆด้วยนะ เพราะหลังๆไปแล้วเนี่ย พอเวลห้าสิบ เลเวลห้าสิบแล้วอ่ะ มันจะขึ้นค่อนข้างช้าละ ก็คือต้องกลับมาทำ quest ใหม่อยู่ดีฮะ ก็ทำไปเลยดีกว่า
물건이 많다 면 나한테 맡기게.
นะฮะ เอามา แปด อัน
<laughs> 물론
เอา
자네 할당량 내에서 말이야.
<laughs> น้ำหนักเยอะไปอ่ะ พลาดแล้วครับ วิ่งกลับไปไหมฮะ ไปเอาเกวียนมาก่อน เกวียนเนี่ย มีสร้างได้ สองแบบ อย่างแรกคือรับเป็นของรางวัล มันมีของรางวัลมาให้ก่อนนะ ตอนแรกเป็นเกวียนแบบ แบบเกวียนอะ คือเกวียนเลยอะ เกวียนไม้เลยครับ เทียมม้าสองตัวแล้วก็นั่งลากกัน เนี่ย ส่วนอย่างที่สองคือเอาไปสร้างในพวกบ้านเนี่ยนะ มันจะมีพวกเป็นวากูนอยู่ วากอนไหม W A G O N น่าจะวากอน ก็สร้างได้แล้วก็มีอัปเกรดอะไรเงี้ย เนี่ย ก็เช็คเอาท์ออกมา เอา เอามาเก็บก่อนอีก อืม อันนี้ออกมา นี่แหละฮะ นี่คือเกวียนขนส่งของผมเอง สภาพนี่โอ้โห ไม่รู้จะพังเมื่อไหร่ พังได้ทุกวินาที คือถ้าของเราเต็มเกินเกินไปอย่างเงี้ย ให้เอาม้าไปด้วยครับ ม้าหรือเกวียน มันจะเก็บของที่ม้าหรือเกวียนได้ ซึ่งก็คงไม่มีใครนะที่จะเอาของพวกเนี้ยวิ่งไปอะฮะ ชาติหน้าก็ไม่ถึงครับ ต้องไปทั้งเกวียนอย่างนี้แหละฮะ ซึ่งวิ่งช้ามาก เมื่อไรจะถึง เอาเกวียนแทะทิ่มไปเลยครับ อ้าว ทิ่มไม่ได้ซะงั้น ไม่ใช่ คุยกับ warehouse สิ
물건이 많다면 나한테 맡기게.
ยัดใส่นั้นไม่ได้ ต้องยัดมาทีละอันเลยเนี่ย ตอนแรกมันจะมีให้ขึ้น ขึ้นตรงนี้ ถ้าจะใส่ในเกวียนเราได้ ห้าอันไหวไหม น้ำหนักอันละสามสิบ ดูน้ำหนักได้ตรงเวทนะฮะ ร้อยห้า ได้แหละ เดี๋ยว มันใส่ให้ยังไงล่ะเนี่ย อ่า นี่ไง กด เอฟ หนึ่ง นะฮะ เปิดหน้าต่างกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็ยัดลงไปฮะ ซึ่งตามจริงถ้าเข้าไปได้ใกล้กว่านี้เนี่ย มันจะใส่เข้ามาได้เลยนะ แต่สงสัยว่า ยังเข้า มันเข้าใกล้ไม่พอ ก็เลยต้องอย่างนี้แหละ โอนถ่ายสิ่งของ
자고 싶나? 창고 용도로 집을 구매 하면
หมดไหม โอเค ของเต็มเกวียนแล้ว โอ้โห ม้า ม้าถอยไม่เป็นด้วย เรามาดูราคากันก่อนดีกว่าครับ ตอน เอ้า อ้าว อ้าว คือ ต้องลงมาก่อนนะ ต้องเปิดกระเป๋า เนี่ย ตอนนี้คือขายได้ ชิ้นละ สี่พันแปดร้อย นะ ซึ่งผมมี สิบแปด อัน มี สิบแปด อันคูณ สี่พันแปดร้อย ได้เท่าไหร่ครับ เพื่อนๆนะ ช่วยผมคิดหน่อย ผมคิดเลขช้า อ่า แปด แปดเท่าไหร่ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยไหม น่าจะประมาณนั้นนะ ต่อไปเลือกเมืองที่เราไปขายฮะ ยิ่งไกลยิ่งดี ยิ่งไกลยิ่งดีครับ ยิ่งไกลยิ่งขายได้เยอะ แต่ แต่ ต้องเปิดโหนดไว้ด้วยนะ ไม่เปิดโหนดไว้เนี่ย ขายนี่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจริงนะ คืออนาถกว่าเดิมอีก ซึ่ง Trade Manager ที่ไกลที่สุดของผมนะ คืออยู่ตรงนี้ เราก็จะไปตรงนี้กัน มาร์กจุดไว้ฮะ แล้วก็กด auto run ไปเลยครับ แล้วก็ไปนอนสักสองตื่นนะ ก็น่าจะถึงพอดี อ๋อผมมีข่าวจะบอกอย่างนึงนะคือ วันที่เก้าเดือนพฤษภาเนี่ย ผมต้องไปจีนแล้วครับ ไปเรียนซัมเมอร์ที่จีนนะ ไปไปสองเดือนได้กลับมาวันที่แปดกรกฎาคมดูก่อนว่าจะเล่นได้หรือเปล่า จะอัพคลิปได้ไหม เพราะไม่รู้ว่าเน็ตที่จีนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตอนไปอ่ะ ถ้าไม่มีคลิปเกมมาก็น่าจะมีคลิปชีวิตที่นู่นมานะว่าจีนเป็นยังไง เอ้ยเขาอยู่กันยังไง กินกันยังไง อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอ้เราดูที่เกวียนเนี่ย ผมว่าผมเอาขึ้นมาแต่ต้นทันตะวันนะ เรื่องนี้อะไรเนี่ย มีทั้งปลา เนื้อ ไม้ ไอ้มันฝรั่งมาจากไหนเนี่ย ยิ่งอัปเกรดรถยิ่งดีครับ ยิ่งอัปเกรดเกวียนยิ่งดีมาก เพราะว่ามันจะเร็วขึ้นกว่านี้เยอะเลย นี่แบบช้า ผมไปนอนก่อนได้เลยเนี่ย ระยะทางก็รวมๆสักร้อยกิโลเมตรได้ฮะ ระหว่างนี้มาอธิบายระบบอื่นๆกันดีกว่า เรื่องอะไรดี เรื่อง skill อื่นๆแล้วกันนะ ที่ไม่ใช่ skill เนี่ย <laughs> ที่ไม่ใช่ skill โจมตีอะเรียกว่า skill การใช้ชีวิตดีกว่า เนี่ย เอ้ยเปลี่ยนออกไป เนี่ยเขาเรียกว่า life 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 skill นะ อย่างแรกเลยคือ gathering อันนี้คือเก็บของป่า ไปเก็บน้ำ เก็บพืช เก็บผัก เก็บเลือด เก็บเนื้อ ได้หมด ไอ้พวกนี้จะ level up ขึ้นไปเองอะซึ่งยิ่งเลเวลเยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งเยอะยิ่งยิ่งจะย้าย <laughs> จะยิ่งได้ของดีมากขึ้น ตามเลเวลที่มีนะ processing นี้เกี่ยวกับการผลิตวัตถุดิบ คือเกมเนี้ย คือเราต้องสมมติสมมตินะ จะเอาแป้งนะ โอ้ผมลองทำแล้วครับ จะทำแป้งเนี่ยเอาไปทำอาหาร ไปเก็บมันฝรั่ง เก็บมันฝรั่งเสร็จ ไปบดมันฝรั่ง บดมันฝรั่งเสร็จ ต้องเอาไปชุบน้ำหรืออะไรสักอย่างของมันนี่แหละ แล้วถึงจะออกมาเป็นแป้ง ถึงจะออกมาเป็นแป้งให้ แล้วกว่าจะเอาไปทำอย่างอื่นอีก โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมเกวียนมัน <laughs> ทำไมเกวียนมาสายอย่างนั้นวะ เกมนี้มันละเอียดมากครับ ค่อนข้างเหนื่อยเลยแหละ เสียเวลาชีวิตใช้ได้เลยแหละเล่นเกมนี้ อ่ะ อันต่อมาดีกว่า ทำอาหาร ทำอาหารเนี่ยต้องมีห้องครัวเป็นของตัวเอง ซึ่งการจะมีห้องครัวได้เนี่ยต้องซื้อบ้านครับ ซื้อบ้านโดยเลือกเป็นแบบ resident คือให้คนอยู่อาศัยได้ แล้วก็เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเตาครัวเอาไปตั้งไว้ นะเราถึงจะทำอาหารได้ อาหารก็จะมีให้เลือกหลายๆแบบครับ จะมีพวก buff อะไรต่างๆว่ากันไป แล้วมันจะโยงถึง ไอ้นี้ด้วยฮะ เกต health ตรงเนี้ย ยิ่งกินเยอะ เลเวลยิ่ง up เนี่ย จะทำให้บวก max เอช พี มากขึ้น ขึ้น เอานะ ไป alchemy กันหน่อยดีกว่า alchemy พวกเกี่ยวกับ การเล่นแร่แปรธาตุครับ ซึ่งเลเวลเท่าเนี้ย เหมือนผม beginner สองเนี่ย สร้างอะไรไม่ได้เลยฮะ เปิดขึ้นมาได้ไหม เปิดไม่ได้ จะเปิดให้ดูซะหน่อย สร้างอะไรไม่ได้เลยฮะ สร้าง สร้างได้แต่แบบ อย่าเพิ่มมานาแบบพกพาเล็กๆ อะไรเงี้ย <laughs> ต่อไป training training นี้พวกจับสัตว์ครับ เหมือนกับม้าเนี่ย เกมเนี้ย ม้าเราสามารถไปจับเองได้ตามป่า มันจะเป็นม้าป่า ที่กินเนื้อ นั่นมันหมาป่า จะจับม้าป่าเนี่ย ต้องใช้เชือกครับ แล้วก็ไปเทมมันมา ไปโยนเชือกคล้องใส่ดึงได้มาเสร็จก็จะแบบ ระดับไม่ค่อยสูงมากนะ สี่ห้า สี่ หรือห้าอะไรเงี้ย ก็เอาม้าพวกเนี้ยไปเก็บเลเวล เก็บเลเวลยังไง เก็บเลเวลโดยการพามันไปวิ่งฮะ วิ่ง วิ่งวนเนี่ยฮะ วิ่งวนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วพอมันเลเวลถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เอามันไปผสมพันธุ์กัน พอมันผสมพันธุ์กันแล้วอะ มันมีสิทธิ์ที่จะได้ม้าที่ระดับสูงกว่านี้ ฮะ Fishing ตามตัวเลยครับ ไปตกปลา ตกนานเท่าไหร่ ระดับก็ยิ่งเพิ่ม ยิ่งตกปลาได้หลากหลายมากขึ้น ตกปลาระดับสูงๆได้มากขึ้น ก็ทำเงินได้มากขึ้นเหมือนกัน Hunting Hunting ระบบของเกมเนี้ยมัน ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ เพราะที่ผมเห็นอะ Hunting เกมเนี้ยทำล่าได้สองอย่างนะ คือจระเข้กับ ปลาวาฬ แค่เนี้ย คือเห็นหมูฆ่าหมูไม่ขึ้น ต้องไปล่าจระเข้กับปลาวาฬเท่านั้นถึงจะขึ้น นะ ผมก็งงๆกับระบบนี้อยู่เหมือนกัน ว่า ทำมาทำไมวะ ส่วนระบบ Trade เนี่ย Trade skill Trade เนี่ย คือที่เรากำลังทำอยู่ฮะ คือเอาของไปขาย สร้างขาย สร้างขาย ไปขายไปเรื่อยๆ ระบบ Trade ตัวนี้ก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น โอ้ ทำไมรู้สึกกระตุก อ๋อ มันถึงเมืองใหญ่แล้ว มันเลยกระตุกอย่างนี้ แล้วก็ farming farming ก็คือไปเป็นเกษตรกรครับ จะทำฟาร์มยังไง อันนี้เดี๋ยวไว้ อีกคลิปหนึ่ง มันต้องไปเช่านู่นนี่นั่นเพื่อมาทำฟาร์มอะ แล้วก็ปลูกเก็บปลูกเก็บค่าฟาร์มก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ ตามระบบของมัน นะ อ้อ แล้วก็ ระบบ Trade ของเกมเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นที่เราสร้างก็ได้ครับ ไปซื้อแล้ว trade ก็ได้ ซื้อแล้วแบกไปขายก็ได้ drop จาก monster แล้วไปขายก็ได้ อย่างที่สำคัญเลยนะของไอ การ Trade เนี่ยคือ node ครับ เส้นทางค้าขาย มันติดอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า มันติดอะไรอ่ะ ผมไปไม่ได้ อ้าว งานเข้า ออกด้านล่างนี้ก็ได้ คือถ้าไม่เปิดโหนดเอาไว้อ่ะ ของมันจะขายไม่ได้เลยนะ ขายก็ได้ราคานิดเดียวไม่คุ้มเลย สำคัญมากเรื่องการเปิดโหนด ตอนแรกๆผมก็เก็บ พอยต์ไปเปิดหมดเลยฮะ เปิดกี่อย่าง เปิดให้หมด เปิดที่หลักๆที่เราจะไปอ่ะ แล้วพวกโหนดพวกอะไรก็สามารถไอ้นั้นได้ เอา เอาคนงานไปขุดแร่หาของได้ คุ้มอยู่ครับการเปิดโหนดพวกนี้ เนี่ยตอนนี้ quest ที่ผมทำไป ซึ่งตอนนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มไม่มีอะไรให้ทำละ เริ่มได้แต่ทำ quest ประจำวันละ เรื่อยๆครับเกมนี้พอถึงเลเวลระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ทำ quest ประจำวันเอาค่า contribution แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ค้าขายอย่างเดียวครับ <laughs> หาเงินอย่างเดียว อ่า จะถึงละ อีกนิดเดียว มาก็แก่ เกวียนก็ใกล้จะพังยังอุตส่าห์มาถึงได้อีก ไปไป อ๋อ แล้วก็พวกรางระบบรางวัลเนี่ยมันอยู่ในกดตัว Y ฮะ ถ้ามันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแหละ เป็นรางวัลในการทำ achievement ต่างๆได้ ก็รับรับมารับรับมาให้หมดนะ แล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งมันก็แจกเยอะอยู่นะ ค่อนข้างแจกเยอะอยู่ เนี่ย ค่อนข้างเยอะเลยแหละ หมดเรื่องจะพูดแล้วในเกมเนี่ย เรื่องข้างนอกก็ไม่ค่อยมีด้วย ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ โอเค มาถึงแล้ว ว่าแต่ คนขายอยู่ไหน ตัวนี้เหรอ
내 동 장,
อ่าตัวนี้จริงๆด้วย
내 농장은 끝났다.
เนี่ยที่เห็นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือผมได้มาจากที่ ยังเปิดโหนดไม่ถึง เนี่ยเห็นราคานี้มัน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซึ่งราคาจริงๆของมันเนี่ย อยู่ที่ หกพันสามร้อย อะ เห็นไหม โอ้โห แบบขาดทุนโคตรอะ
제발 이 사제들 이 사제들을 데리고 가 줘.
ส่วนอันนี้จากชิ้นละ สี่พันแปดร้อย กลายเป็น เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ เท่าไหร่ละ เกือบแสนยัง เกือบแสนแล้วเนาะ แล้วก่อนจะค้าขายนะ อย่าลืมทำการต่อรองราคา บาร์เก้น กดขึ้นมานะครับ ใช้ Energy ห้า การจะต่อรองราคาเนี่ยต้องทำให้ตาชั่งทั้งสองด้านเท่ากัน ซึ่งทำได้โดยการกดอันนี้กับอันนี้ กดอันซ้ายเนี่ย มันจะเลื่อนนิดนึง ส่วนถ้ากดอันขวาเนี่ยมันจะเหมือนกับ เอาง่ายๆว่าเหมือนตะโกนด่าแม่ค้า <laughs> มันก็จะโยกเยอะนิดนึง โอเค มาทำให้มันเท่ากันดีกว่า เอา ฮะ <laughs> ทีเดียวได้เลยเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เออ ดีเว้ย โอเค เราจะขายทั้งหมด สิบแปด อัน อืม เนี่ยเงินเพิ่มมาประมาณหนึ่งแสน เยอะเยอะ <laughs> นี่กูประชดนะเนี่ย คือผมไม่ได้ค่อยหาเงินแบบนี้เท่าไหร่ ซึ่งจะหาเงินแบบนี้เนี่ย ต้องสร้างค่อนข้างเยอะฮะ เพราะอันเนี้ยผมเช่าอยู่อันเดียว อันนี้ต้องเช่ามานะ ซื้อไม่ได้ต้องไปเช่ามา เช่าพื้นที่ปลูกผักปลูกพืชนะ ตามจริงอ่ะ ถ้าเช่ามาสักสองสามอันแล้วให้มันทำรัวๆ โอ้ รวยอ่ะ รวยจริง แต่ก็นะ ค่าคอนไม่พอ ก็ได้เท่านี้แหละครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่า ไม่ค่อยว่าง นี่ก็เพิ่งสอบเสร็จไป ก็เพิ่งกลับมาเล่นได้สองสามวันเอง เนี่ยให้ปล่อยมันสร้างเรื่อยๆ แล้วก็ทำ quest ประจำวันเก็บค่าคอนไปแล้วก็สร้างใหม่เพิ่มเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่อย่าลืมค่า node สำคัญมากครับ โอเคนะ เรื่องของการ Trade ของเนี่ยก็มีเท่านี้แล้วประมาณนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเรื่องอะไร การทำเงินแบบไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันคลิปหน้า โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยฮะ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย